สวัสดีครับเพื่อนๆ มาทำข้าวผัดกินกันครับ ข้าวผัดสายเขียว ข้าวผัดวีแกนนะครับ อันดับแรก เดี๋ยวขอใส่กระเทียมลงไปก่อนครับ กระเทียมนี่มันเป็นกระเทียมฝอยนะครับ ก็เลยแบบ ใส่ลงไปตอนยังไม่ร้อนเนี่ยครับ โอ้โห ใส่น้ำมันไปเยอะมาก เตลิดมือครับ น้ำมันมะพร้าวสวนปานะ อ่า เปิดแก๊ส โอเค อ่า ไม่นั้นกระเทียมที่ป่นฝอยมาเนี่ยนะครับ ถ้ามันร้อนมากเกินไป แป๊บเดียวมันจะไหม้นะครับ เราต้องใส่ลงไปพร้อมกันนี้ครับ มันเร็วมาก อ่า แล้วก็ หอมหัวใหญ่ โอเค แล้วก็ เดี๋ยววันนี้ เราจะใช้ นี่ครับ เป็นไอ ซอสมะเขือเทศนะครับ แต่ว่าวันนี้มะเขือเทศมันเป็นอย่างเงี้ย มันไม่แดง ปั่นมาได้ได้อย่างงี้ไม่เป็นไร แต่มะเขือเทศแบบนี้มันเปรี้ยวนะครับ ใส่เยอะมากนะครับ โอเค อ่า แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ นี่ วันนี้เราก็มีโปรตีนนะครับ จากตัวนี้ อันนี้เป็น ถั่วอมรสพร้อมรับประทานนะครับ อ่า ใครอยากกินนะครับ สั่งได้จากสวนปานะเลยนะครับ ตัวนี้จะมีถั่ว อันนี้เป็นถั่วลันเตาเขียวนะครับ มีถั่วลูกไก่ ถั่วขาว แล้วก็ถั่วลันเตาเขียวนะครับ นี้สำหรับสะดวกในการเดินทางนะครับ เพราะซีลสุญญากาศมาอย่างดีนะครับ สามารถอยู่นอกตู้เย็นได้ประมาณนะครับ สองวันนะฮะ แล้วก็เอาไปแช่เย็นไว้นะครับ ก็จะไม่เสีย เดี๋ยวมันแข็ง อ่า นะครับ อันนี้จะปรุงรสมาแล้วนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็ อ่า พริกไทยนะครับ เดี๋ยวเคาะนิดหนึ่ง อยู่ในตู้เย็นมันแข็ง อยากจะใส่หมดอันไหม ไม่ ไม่ต้องหมดอันหรอก แค่นี้พอแล้ว นะครับ ถั่วลันเตาตัวนี้มีโปรตีนสูงมากนะครับ เอ่อ มี ซองนี้มีโปรตีนเท่าไหร่ เพื่อมองไม่เห็น ใช่มะพร้าว ไม่ใช่ไม่แน่ใจ ตรงนี้มองไม่เห็น แต่รู้ว่าสูงมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้ส่งไปตรวจนะครับ ส่งไปตรวจจากไทอี้ เราตรวจเองนะครับ เราจะรู้ฟู้ดตัวที่เราทำนะครับ รู้ว่า เอ่อ ซองหนึ่งมันโปรตีน ถ้าจำไม่ผิดมัน ยี่สิบกว่ากรัมหรือเท่าไหร่นะครับ อาจจะจำไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอีกที อ่า เดี๋ยว อันนี้มันยังเย็นอยู่ เดี๋ยวรอให้มันนี่หน่อย อ่า เริ่มแตกออกแล้วนะครับ ก็ผัดนะครับ อ่า ไม่เป็นไร ใส่ผักได้เลยนะครับ เราก็ยังมีมะเขือเทศตรงนี้อีกนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไป ผักเยอะมากนะครับ ผักแบบเยอะกว่าข้าวประมาณสัก ห้าหก เท่าได้มั้งนะครับ อันนี้เป็นผักชูรสนะครับ ผักชูรสอาชัยชอบมาฝอยอย่างเงี้ยนะครับ เวลาผัดแล้วผัดง่ายกินง่าย แล้วก็อันนี้เป็นใจกระหล่ำปีนะครับ จากเกษตรอินทรีย์นะครับ เราก็ใส่ลงไปเลยครับ ใส่หมดเลย ใส่หมดเลย สายเขียวนะครับ วีแกนกินผักได้เยอะมากนะครับ อ่า แล้วก็ใช้เวลาผัดสักครู่ให้ผักสลดลง อืม โอเค ถั่วแตกละ เขียวสดมาก อืม อืม นี่ครับ สุดยอดไฟเบอร์เลย กินไฟเบอร์เยอะมาก มันจะช่วยเราลดการกระตุ้นอินซูลินนะครับ เพราะว่าถ้าเรายังมีการกินคาร์โบไฮเดรตร่วมเข้าไปอยู่ ใยอาหารเนี่ยสำคัญมากนะครับ แล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินมากมายนะครับ อีกทั้งใยอาหารจากพืชเนี่ย มันลงไปในระบบดูดซึมของเราอะครับ มันดูดซึมไม่ได้หมดนะครับ ดูดซึมได้สารอาหารนะครับ แต่ส่วนที่เป็นไฟเบอร์จริงเนี่ย จะชนิดที่ไม่ละลายน้ำเนี่ย มันจะเป็นกากนะครับ เป็นกากในทางเดิน ลำไส้ของเราทำให้ระบบขับถ่ายดี แล้วก็กากเหล่านี้ก็ยังเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ดีตัวดีในลำไส้นะครับ เยอะมาก สงสัยผักจะเป็นกิโล นี่ หอมละนะครับ ปรุงแต่งไม่มีอะไรมากมายเลยครับ มีเกลือดำ เดี๋ยวใส่เกลือดำลงไปก่อนนะครับ เกลือดำ แค่นี้แหละ รสชาติมันจะดีด้วยมะเขือเทศนะครับ ยิ่งมะเขือเทศแบบลูกเล็กแบบพื้นบ้านเนี่ย มันรสชาติมันอร่อยนะครับ มีทั้งเปรี้ยวทั้งหวานในตัว อันนี้เป็น ของหวานนะครับ ถั่วมะแฮกับข้าวเม่า ช่วงนี้เป็นเทศกาลกินข้าวเม่ากำลังชอบกินข้าวเม่ามาก สารอาหารมันเยอะมากเลยนะครับ ข้าวเม่าเนี่ยเป็นอาหารที่แบบ มีประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆนะครับ เป็นช่วงข้าวกำลังยังไม่แก่เต็มที่นะครับ จะมีสารคลอโรฟิลล์ด้วย แล้วก็มีวิตามิน มีฟอสฟอรัส มีแคลเซียมเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ กินดีมากนะครับใครอยากกินสั่งได้นะครับ จากสวนปานามีนะครับ คุณไผ่ไปจัดหามาให้อย่างดีเลยนะครับ อาชัยก็บอกว่าเอ้ยอยากให้ คนที่เขารักสุขภาพได้กินตัวเนี้ย คุณไผ่ก็โอ้โห บอกไปไม่นานครับ เก่งมากจัดหามาได้ โอเค อันนี้งวดแล้ว คนก่อนอันนี้เราต้องการให้มันนี่นี่หน่อย อ่าทีนี้นะครับ เราก็จะใส่ข้าวนะครับ ข้าวไม่เยอะหรอกนะครับ หนึ่งทัพพี สองทัพพีพอแล้วข้าว โอ้ยเราจะเหลือไว้ทำไมเท่านี้เอ้า เกือบสามทัพพีเอา เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยนะครับ ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ดัชนีน้ำตาลต่ำให้สารต้านอนุมูลอิสระสูง แล้วก็ผัดเลยนะครับ นี่ได้ที่แล้วเดี๋ยวแค่ เข้ากันดีนะครับแล้วก็ข้าวก็ ข้าวนี้เราก็แช่ตู้เย็นไว้ข้ามข้ามวันนะครับ เพื่อให้เป็นอมรสนะครับ เยอะมาก คนปกติอาจจะคนละจาน แต่จริงๆแล้ว วอลุ่มของแคลอรี่เนี่ยต่ำนะครับไม่ได้สูงมากนะครับดูเยอะจริงนะ นี่คือเสน่ห์ของ อาหารกลุ่มพืชผักนะครับกลุ่มพืชผักเนี่ยให้วอลุ่มในการกินที่เยอะจนอิ่มเลยแต่ว่า ให้แคลอรี่ต่ำนะครับ โอ้ข้าวเหนียวเรากำลัง ฟูดีมากนะข้าวข้าวเหนียวก็คือข้าวไอเนี่ยข้าวเม่าอ่ะนะข้าวเม่ามันจะมาจากข้าวเหนียว นะทำขนมอร่อยมากทำอะไรกินก็อร่อยภูมิปัญญาดั้งเดิม โอเค นี่โอ้โห ข้าวน้อยมาก เห็นแต่ผักนะเห็นแต่ผักนะครับ แต่ว่านี่แหละเป็นอาหารที่กินได้ อิ่มนาน นะครับแล้วก็ สำหรับสายที่จะกำลังลดความอ้วนอยู่นะครับคุณต้องการจะลีนคุณต้องการจะเบิร์นไขมันออกเนี่ย คุณควรจะลดการกระตุ้นอินซูลินโดยการกินมื้อให้น้อยลงนะครับ ลดมื้อลง ไม่จำเป็นต้องกินแบบ สี่ ห้า หก มื้อนะครับ กินแค่วันละ หนึ่งถึงสอง มื้อ แต่ว่ายิ่งถ้ามื้อน้อยเท่าไหร่เนี่ย คุณต้องเซตสารอาหารให้ดีเท่านั้น แล้วก็ให้ใยไฟเบอร์ให้สูง เพื่อให้คุณอิ่มนานขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วสารอาหารเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอเท่านี้ อาชัยจึงต้องเติมด้วย superfood นะครับ เราก็จะมีผง superfood ใส่เข้าไปเวลากินกับอาหารพร้อมกินแล้วก็ ราดด้วยน้ำมัน olive oil พัดนะครับ จากสวนปานะนะครับ ให้โอเมก้าเก้ากับโอเมก้าสามที่สูง ก็ช่วยกระตุ้นกระบวนการเผาผลาญได้ดี ตัวมันเองก็มีน้ำมันมะพร้าวนะครับ กรดไขมันสายกลาง นะครับ ช่วยกระตุ้นกระบวนการใช้พลังงานไขมันได้ดีมาก นี่เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วชิม อือหือ รสชาติอร่อยพอดีเลย อร่อยมาก เป็นอาหารไฟเบอร์สูงสุดๆ นี่ เยอะไม่ใช่น้อย แต่แคลอรี่ไม่สูง เดี๋ยว เราใช้จานนี้แหละมาใส่อะ มันเยอะมาก ก็จะกินอิ่มเนี่ย พุงกลางเลยอะนะครับ แต่ว่า มัน ได้แคลอรี่ไม่สูงมากนะครับ พวกกระเพาะคากแบบลดความอ้วน แล้วเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิวเจออาหารไฟเบอร์สูงนี้เข้าไป คุณจะทำให้คุณกิน แล้วอิ่มนาน นะครับ นี่ มะนาวบีบ โอ้โห ใช้ได้ครับ นี่ครับ แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับ เป็นเมนูที่สุขภาพมากนะครับ มีแต่ผัก ผักเยอะนะครับ แต่ก็ยังมีอาหารอย่างอื่นอีกครับ อาชัยก็ไม่ได้กินเท่านี้นะครับ อันนี้ของหวานเราเนี่ย ข้าวเม่าละลายตัวดีแล้ว ใส่กระถั่วมาแฮะ นี่เดี๋ยวถ้าทำกะทิมาราด เดี๋ยวเอาน้ำตาลมะพร้าวใส่ เอาเกลือดำใส่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ไปตั้งกะทิหัวมาราด โอ้โห อาจารย์ไผ่ก็อาจารย์ไผ่ครับ แม่เห็นอาจารย์ไผ่มากินโชว์ มาทำโชว์ ยอมไม่ได้ ยอมใครยอมได้ ยอมอาจารย์ไผ่ไม่ได้ครับ <laughs> อ่า โอเค โอ้ น่ากินมาก สุดยอดอาหารครับ